โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยฮะ โอ้ย ก็ วุ่นวายกับรถอีกแล้ววันนี้นะไม่ต้องเปิดมันทั้งหมดหรอกเนาะรีวิวสั้นๆครับ พอดีว่า ขัดใจกับการ์ดตัวนี้นะ เพราะว่า ผมก็เป็นคนที่แบบว่า ค่อนข้างจะหลงไหลในแบบว่าพวกคาร์บอนนะ คาร์บอนแท้มันเงามันสวยนะครับก็เลยไปมือบอลฮะก็ไปซื้อของมาเป็นการ์ดคาร์บอนแหละแต่ว่าไม่ใช่ตรงนี้นะเพราะว่าตรงนี้ผมรู้สึกเออมันเล็กไป พอดีก็ไปเห็นในกลุ่มนั่นแหละครับไปกลุ่ม ซี บี อาร์ แล้วเนาะเขามีแบบการ์ดคาร์บอนอีกแบบนึงนะก็เลย ไปสั่งมาฮะ ก็อยากให้รถเราสวยนั่นแหละเนาะเราก็เลยไปสั่งมาครับ คือเห็นรถคันหนึ่งอ่ะเขาใส่ปลายดาบเลยเดี๋ยวนี้ผมแบบโอ้ ไอ้พวกไดวงไดโวนี่ผมไม่สนใจละผมรู้สึกว่าปลายดาบเท่านั้นที่ตอบโจทย์นะครับมันดังไปขับเสียงตำรวจแรกๆซื้อมาแรกๆก็โอเคนะแต่ว่าหลังๆก็โอ้ไม่เอาดีกว่าวะ ขับขี่แบบมันธรรมดาปลอดภัยใส่กระจกดีกว่า นะครับอ่ะมาว่าเรื่องปลายดาบกันต่อ ก็ไปได้ ไปได้ปลายดาบเป็นเพียวคาร์บอนมานะครับจากจีนแหละ เพราะว่าที่ไทยแพงคือแบบเขาก็ทำกำไรแหละเนาะเข้าใจอยู่ นะครับนี่ เป็นทรงนี้ครับผม แต่รู้สึกว่าถ้าใส่ตรงนี้นะถ้าแบบใส่กับ อกล่างนะแบบยาวมามันจะสวยมากผมเห็นคนนึงลงขายนะครับแบบเขามีอกล่างอ่ะคือมันสวยมากเป็นเป็นแบบว่าคอ เป็นไทเทอ่ะเออสายไทเท ผมนี่อย่างรำคาญเลย <laughs> คือแบบมันดังแสบหูอ่ะเออแต่ก็ว่าไม่ได้นะรถเราก็ดังเหมือนกันก็มาลองดูฮะว่า ใส่แล้วมันจะเป็นยังไงใส่ได้ไหมก่อนผมเห็นบางคนรีวิวเฮ้ยใส่ได้ใส่ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวลองเทียบผมกลัวใส่ไม่ได้ชิบหายเลย เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย รูตรงปะวะ อืมไม่แน่ใจนะว่าจะใส่ได้ไหมเดี๋ยวผมลองใส่ก่อน เนี่ยเอาให้ดูเป็นเพียวคาร์บอนนะครับ เป็นเพียวเลย แบบนี้เลยก็ทำมาเงานะร้านจากจีนนะใน Shopee แต่เขาลงขายอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็ผมได้โค้ดมาหกร้อย หกร้อย เจ็ดสิบสามบาทนะครับก็รอวันที่วันที่โค้ด มีโค้ดแหละแล้วก็ใส่นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ฮะทรงประมาณนี้สวยนะมันดูดูสวยดูใหญ่กว่าดูดิ คนละทรงเลย แต่ไอ้ ทรงนี้ที่เขาเอาไปหุ้มคาร์บอนมันก็มีเหมือนกันนะมันก็สวยเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าเออแบบเนี้ยมันมัน มันใหญ่กว่านะครับมันใหญ่กว่าก็สวยกว่ามาเดี๋ยวผมมาลองใส่อยากรู้ว่ามันจะใส่ได้ไหมรูมันจะตรงไหมเหมือนกันเพราะว่าแบบเขาทำล้อแบบท่ออาคาแท้มาผมไม่รู้ว่าจุดของแบบอันนี้อาทางานไทยอ่ะ มันมันจะมันจะใส่ได้ไหมแต่มาลองดู อ่ะสรุปนะครับนี่รูนี้ไม่ตรง ถ้าดันขึ้นไปมันดันไม่ได้มันแข็งอ่ะ เอาไงดี คือมีอีกทางนึงก็คือต้องเจาะเจาะตรงนี้เพิ่มครับแต่ผมไม่เจาะมันหรอก ผมว่าจะ ใส่ไปอย่างนี้แหละแต่ดูก่อนว่าจะใส่คือด้านบนอ่ะต้องใส่ ถ้าถอดน็อตด้านบนมาเนี่ยเพื่อนก็ ตรงเนี้ยใส่ได้นะดันขึ้นไปใส่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ดันขึ้นไปใส่อย่างนี้ได้อ่ะใส่ลองใส่ดู อ่ะล็อกลอง เนี่ยแบบเนี้ยได้แต่ด้านบนก็ไม่ตรงอีก คือต้องพอพอดันเข้าไปเนี่ยรูอยู่เนี่ยไม่ตรงรูอีก คือจะใส่ได้ก็คือต้อง ผมว่าด้านบนน่ะต้องต้องขวานนะครับต้องขวานออกแต่ถ้าไม่ใส่ด้านบนก็แบบมันแบบเงือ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 บแปลกๆเลยนะ ผมว่าแล้วผมเห็นรีวิวอ่ะเขาบอกว่า รูไม่ตรงครับแต่พอใส่ได้เขาว่างี้นะ ผมก็เอ้ยมันไม่ตรงจริงป่าวะไอเราก็อยากได้ด้วยไงสำคัญ <laughs> เราก็เลยไปสั่งมา พอสั่งมาปุ๊บอ้าวใส่ไม่ได้ไม่ตรงเว้ย เดี๋ยวเนี่ยฮะพอแบบ หมุนแน่นเข้าไปอะ เอาเอาแค่ตึงพอนะเดี๋ยวมันแตกนะ เดี๋ยวมันแตกนะครับ อืมเนี่ยเห็นไหม ด้านบนนี่คือ รูไม่ตรงเลยครับนี่รูมจะอยู่ตรงนี้ นี่ ก็ ทำยังไงล่ะก็น่าจะต้องเจาะตรงนี้อีกรูนึงมั้ง นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครอยากจะสั่งนะครับก็ดูดีๆนะ คือมันอาจจะไม่ใช่ทุกอันแต่ของผมที่สั่งมามันไม่ตรงไปแต่ว่า พอใส่เข้าไปปุ๊บมันก็แบบเฮ้ยมันดูเต็มนะนี่ฮะมันดูเต็มเต็มดูสวยดิ นะครับอ่ะตรงนี้มันก็จะแบบเปิดๆหน่อย อ่ะโอเคครับประมาณนี้เนาะก็ทำคลิปสั้นๆครับให้กันดูเผื่อใครแบบสนใจอยากจะใส่ ของอาคาตัวนี้ก็จัดไป ไปละบ๊ายบาย